มาเพิ่งผ่านวันแม่มาโฟร์ทค่ะ
ครับผม
ออกงานกับแม่แล้วด้วยก็
ใช่
ออกไปแล้วหนึ่ง
ออกงานกับแม่ไปแล้วครับ
ใช่ของขวัญวันแม่มีอะไรให้คุณแม่ไหมเนี่ย
ของขวัญวันแม่เหรอ ยังไม่มีให้เลย แต่ว่าวันนั้นน่ะวันแม่ผมทำงานตั้งแต่เช้าไง
<laughs>
ก็เลยไปวิ่งไปวิ่งวันแม่ตั้งแต่เช้าอะไร
เออ
ก็เลย เสร็จแล้วไปซ้อมคอนเสิร์ตต่อถึงประมาณสี่ห้าทุ่มอะไรเงี้ย พอกลับมาปุ๊บแม่ก็นั่งไลฟ์ ขายของอยู่มั้งคอนโดมาครับ แล้วเขาก็มากอดทีนึงแล้วเขาบอกว่าสุขสันต์วันแม่นะ
หรอ
เออใช่ครับ แล้วเขา
คือแม่กอดเรา
ใช่แม่กอดผมเอ้ยสุขสันต์วันแม่นะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลับบ้านไปแค่นั้นก็แบบจากที่แบบทั้งวันมาวิ่งตั้งแต่เช้าตีห้าอะไรเงี้ยยังยังเย็นซ้อมคอนเสิร์ตเหนื่อยๆอะไรเงี้ยหายเหนื่อยเลยครับ
เออ นะแต่ช่วงนี้เราก็ซ้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างมันมันไปถึงไหนแล้วตอนนี้
มันไปถึงไหนแล้วเหรอ ตอนนี้เกินครึ่งทางมาเยอะมากๆแล้วครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ครับ
เออ
ใช่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมเต็มที่ครับ ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ต้องไปซ้อมอีกครับใช่
พี่ขอย้อนถามถึงวันแม่ที่ผ่านมา เห็นเราพาแม่ออกงานแล้วมันเป็นมีมเรารู้ไหมครับที่แม่พูดแซวเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นมีมที่คนแบบว่าแชร์กันพูดแล้วก็แซวเราถึงตอนนี้ด้วย
เห็นเห็นเห็นผมชอบดู TikTok แม่ผมจะขึ้นใน
เออ
feed ผมตลอดเลย ผมยิ่งกดเข้าไปดูแม่ก็จะยิ่งขึ้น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 อะไร
แม่เราดังมากเลยนะตอนนี้
อืม จริง
<laughs>
อย่าไปพูดอย่างนี้นะ
เหมือนแบบ
เดี๋ยวแม่เขาจะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาลอยไง
อ๋อเดี๋ยวเขาเหลิง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาบอ
เหรอ
แต่แม่เขาหลงตัวเองเหรอ
กว่าเฮ้ยเขาดังเออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเหลิงอะเออ
แล้วจริงๆเขาดูแบบโซเชียลอะไรอย่างงี้บ้างไหมเขารู้ไหมว่าแบบคนดูเขาเยอะ
ใช่เขาก็เขาก็จะแบบว่าเขาก็จะชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากจะอยากให้ลูกเป็นดาราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบอยากเป็นเป็นแบบอ่าเป็นนักแสดงเป็นอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอแบบเออยิ่งแฟนคลับชอบอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจอะไรเงี้ย
เออ เออ เออแล้ววันนั้นออกงานเจอแฟนคลับเยอะด้วยนี่
ใช่เยอะมากครับคนไม่ให้กำลังใจแม่ผมเยอะมาก
อืม
แม่ออกงานแล้วปุ๊บไม่ตายไม่เลยอ่ะ
อืม จริง
ถูก
ไปใครไป train มาให้แบบนี้
ไม่รู้
โค้ช
ขนาดผมออกงานเองผมยังจะตายเลย
เออ
เออแล้ว
แม่ผม
<laughs>
ตอนนั้นโฟร์ทแบบว่าสัมภาษณ์กับแม่โฟร์ทตกใจเลยที่แม่พูดตรงแล้วก็เป็นแบบเป็นไวรัลสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูกแล้วผมไม่ได้พูดเลยครับ
เออ
เออ
แม่ผมพูดอย่างเดียวแล้วเขากลับมาบ้านมาบอกอีกบอกว่าเออเนี่ยแม่ยังไม่ได้พูดหมดเลย
ถูก
เออพอ
ก็คือแม่แม่แบบชอบวงการบันเทิงมาก
ใช่เขาเขาน่าจะชอบพูดนะครับใช่
เออผลักดันเลยไหมเพราะว่าตอนเนี้ยเขามีเป็นที่รู้จักเยอะแล้ว
ใช่
อ๋อเขาไม่ต้องผลักดันเขาผลักดันตัวเอง
ใน
<laughs>
เก่งเก่ง
หรือว่าต้องแบบว่าเชิญมาเล่นซีรีส์กับเราสักเรื่อง
อ่าแต่ก็มีนะงานในค่ายบอกว่าติดต่อไปแล้วบอกว่าเอ้ยแม่โฟร์ทเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญได้
แขกรับเชิญ
เออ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 
ไหม
แล้วมีแล้วคุณแม่รับยัง
เออ อ่าคุณต้องดูก่อนว่ารับจะรับหรือเปล่าอ่าคนนี้เขาเล่น
เออ แต่คุณแม่อยากเล่นไหมครับ
อะไรครับ
แต่คุณแม่อยากเล่นไหมในความรู้สึกที่เขาบอก
ไม่เขาดูเป็นงานงานครับใช่เขาก็แบบจะเล่นตัวบ้างอะไรเงี้ยให้
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
ค่าตัวมันดีด
เล่นตัวได้วยเหรอ
อันนี้อันนี้เราขัดขวางแม่เราอยู่หรือเปล่าหรือว่ากันซีนแม่อยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เขาเขาจะเล่นตัวเพื่อให้ค่าตัวมันแบบ up ไงเออเพราะว่าเขาไม่ได้รับงานนะแบบว่าห้าบาทสิบบาทเออ
อ๋อ สุ่มสี่สุ่มห้าเออเออเออ
ใช่
จริง
มี step ความดังนะ
ใช่มี rate มี rate เขาเออ
ก็ต้องมาลุ้นกันเนาะอาจจะได้เห็นแม่แบบเป็นแขกรับเชิญในตามซีรีส์ต่างๆ
เออ
ใช่ใช่ครับ
ต้องรอดูว่าคิวคุณแม่ว่างหรือเปล่า
ใช่ครับดูเขาว่าว่า
หรือว่าเอาแม่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เออ
อะไรครับ
หรือว่าเอาแม่ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
นั่งดีกว่า
มีไหมมีไหม
แม่เอ้ยมีบอกนะแม่อยากขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เอาจะขายของ
เออ อ่าแต่เขาร้องเพลงได้ใช่ไหม
อะไรครับ
เขาร้องเพลงได้ไหม
เขาร้องเพลงต้องรอดูอ่ะ
โอ้ยเอ้าแสดงว่าขึ้นเหรอ
อ้าวไม่เชื่ออ่ะต้องไปขอให้เขาร้องเพลงให้ดู
เออ
แต่ว่าเขาร้องเพลงเก่งมากนะแม่ผมอ่ะเออ
อ่า
แต่กับคอนเสิร์ตเราก็คือเห็นซ้อมว่าเนื้อตัวก็คือช้ำหมดเลยอ่ะ
อะไรครับ
เขาบอกว่าเออเนื้อตัวช้ำหมดเลยซ้อมคอนเสิร์ต
อ๋อไม่เป็นไรครับช้ำแค่กายใจไม่ได้ช้ำนี่
<laughs>
มันมันเกิดจากอะไรคะ มันหนักเกินไปหรือว่ายังไง
ก็มันอ่า มันก็หนักแหละแต่ว่าก็พร้อมสู้ครับอยากให้เอออยากให้แฟนๆมีความสุขอะไรเงี้ยไม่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 ต้องมาโฟกัสว่าเออมันมันอะไรครับ
อ่ะ อ่ะ
อะไรวะ
อุ้ย
เออ
โทษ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 
โอเคต่อ
นั่นแหละนั่นแหละก็ไม่ไม่ไม่ต้องมาโฟกัสหรอกว่าผมจะเจ็บตัวอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นอะไรมากอะไรเงี้ยก็อยากให้โฟกัสความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่าโค้ชขอเรื่องหนึ่งเรื่องกับเรื่องที่ของคู่จิ้นเรา
ครับผม
ที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยกันหรือเขามีมาปรึกษาอะไรไหมลูก
อ๋อ ถ้าเจอกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยครับเพราะว่าเจมีไนน์ตอนนี้เหมือนเจ็บข้อเท้ามั้งแล้วเขาพักไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่มี gap ที่ให้เจอกันแต่ว่าก็เห็นเห็นเห็นเขาผ่านๆอะไรเงี้ย
อย่างอย่างเรามีให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ครับก็ ก็ ก็ให้กำลังใจถามว่าเป็นไรแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาบอกเออโอเคโอเคอะไรเงี้ย
เออ
แต่โฟร์ก็ได้เห็นใช่ไหมเพราะว่าเหมือนแบบเราก็อยู่ในที่แบบคุยกันด้วยอ่ะ
อย่างสภาพ
ใช่ครับใช่ก็ก็เห็นใจเห็นใจจริง
เหมือนหลายคนบอกว่าโฟร์แบบพยายามจะแบบเบรกเจมีไนน์แล้ว
พยายาม จะหลีกเลี่ยงแล้ว
อ่าครับก็ที่จริงผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้แบบ อยากจะไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอกครับเขาแค่เอ่ออาจจะ อ่าเผลอหลุดพูดไปอะไรเงี้ยใช่แต่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อย่างสภาพจิตใจของเขาเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สภาพจิตใจเหรอก็ ผมไม่ <laughs> ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เช็ค
เออไม่ได้เช็คใช่ผมก็ช่วงนี้ก็ อ่าซ้อมคอนเสิร์ตหนักครับใช่ก็โฟกัสคอนเสิร์ตเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอืมก็สงสารเห็นใจเห็นใจครับก็ถ้าสมมุติผมเห็นเขาผมก็ไปดูดูเหมือนกันนะผมก็เป็นห่วงเจมีไนน์เหมือนกันนะเพราะว่า บางคอมเมนต์อ่าอาจจะติได้อะไรเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าบางคอมเมนต์อาจจะเกินไปอะไรเงี้ยถ้าสมมุติเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆไม่ทำอะไรที่มันผิดแบบร้ายแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็
อย่างตอนนี้เจมีไนน์เขาเลิกดูโซเชียลไปเลยไหม
อะไรครับ
เขาเลิกอ่านโซเชียลไปเลยไหมเพราะว่าคอมเมนต์มันค่อนข้าง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็แบบเราก็ได้รับเราก็เป็นแบบบทเรียนกับชีวิตเหมือนกัน
ใช่มันก็เป็นอ่าอุทาหรณ์ครับเป็นเป็นบทเรียนว่าเอออะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ ทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยกลัวไปทำร้ายความรู้สึกใครอะไรเงี้ยผมก็มีบทเรียนของผมอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องคิดเยอะขึ้นไหมเวลาแบบเออ
ใช่ก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับใช่แต่ว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่าครับถ้าสมมุติเจตนาอ่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่าเจตนาเจมีไนน์ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อแบบใครเลยอะไรเงี้ยใช่
โอเคนะทุกคน ขอบคุณจ้า
อินเสิร์ตนะคะ
เรียบร้อยค่ะอุ้ยนั่นคุณบอยหรือเปล่า
ขอบคุณมากได้ครบถ้วนนะ
ได้เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
นั่นคุณบอยนี่นะ
พี่กิ๊กฝากเก็บไว้ด้วยนะ